สวัสดีค่ะ เรื่องราวที่จะเล่าในคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาต พี่เหียน เจ้าของคดี ผีอีเหียน เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ แล้วก็ถูกประพันธ์เสริมเติมแต่งเพื่ออิงนิยาย อีเหียนก็คือพี่เหียน ที่มีคนพบศพพี่เหียนผูกคอตาย แต่ว่าสภาพการตายก็คือนั่งคุกเข่าอยู่ข้างรั้วค่ะ และเชือกที่ผูกคอนั้นก็ยังหย่อนๆอยู่เลย จำได้ว่าคนโตหลอกเด็กน้อยว่าการผูกคอตายนั้นผีจะแรงมาก แค่คิดก็จะถูกกระชากวิญญาณออกจากร่างไป เพราะฉะนั้นอย่าได้แม้แต่จะคิดที่จะเล่น อีก้อยนั่นแหม มันเก็บเห็ดอยู่ดงบักไฟ มันแล่นหนีผีอีเหียนว่าซั่นเด้สู เว้ย เป็นตาย้านคัก แม่นอีหลีติแม่ใหญ่ มันเห็นจั่งใดล่ะฮึ อีก้อยก็ได้ มันก็ว่ามันไปเก็บเห็ดนั่นละ มันก็ไปเก็บเห็ดน้ำหมาก เทิงเห็ดละโงก มันก็หลายติล่ะ เพราะว่าผู้อื่นบ่มีผู้ใดไป มีมันกล้าไปผู้เดียว แม่ใหญ่เฒ่าพลางเล่าแล้วก็ตำหมากไปด้วย มันก็ไปนำหมู่นั่นล่ะวะ มันก็มีอีหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆมันว่าซั่น อีก้อยมันก็ควักติล่ะ มาซะแหมมึงฟ้าวมาเก็บ ป๊าด เห็ดหลายอีหลีแหม พุ้นน่ะ จักเห็ดน้ำหมากเห็ดละโงก มามามาฟ้าวมาเก็บซอยกัน พี่ก้อยตื่นเต้นกับดงเห็ดที่เจอ เรียกเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆนั้นน่ะ ฟ้าวมาฟ้าวมา เก็บหลายอีหลี ฟ้าวมาเก็บนี่ก็ฟ้าวเมือ นั่งเฮ็ดอยู่อีหยังเดี๋ยวนี้มึงน่ะ ฟ้าวมาซะแหม หลายคือสิตายนี่ อีก้อยเรียกอีกสองครั้ง ก็เลยหันกลับไปดู เรียกยังไงไอ้คนที่นั่งอยู่ก็ไม่มา พอหันกลับไปดู อีเฮียน สิ่งที่เห็นนั่นก็คือผู้หญิงนั่งคุกเข่าอยู่ คอเอียง แต่สายตาที่ทะลักนั้นมองมาที่พี่ก้อย อีเฮียน เชือกผูกคอนั้นยังวางระอยู่กับพื้นค่ะทุกคน พยุงตัวลุกขึ้นนั่งได้ พี่ก้อยวิ่งเตลิดเปิดเปิงค่ะทุกคน วิ่งยังไม่คิดชีวิตล้มลุกคลุกคลาน กะคุกะตา เฮ็ดน้ำหมากเฮ็ดอีเพิง เฮ็ดอีหยังบ่เอาแล้ว ไม่รู้กลับบ้านได้ยังไง ที่แน่ๆเป็นเป็นไข้เกินสิบวันแล้ว เรื่องของพี่ก้อยที่เจอพี่เหี่ยนในป่าเห็ดดังไปอีกหลายหมู่บ้านค่ะ เพราะตอนนั้นคดีผีอีเหี่ยนตายนั้นน่ะเป็นคดีที่โด่งดังมาก เพราะมันไม่ได้มีเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นแบบนี้ได้บ่อยๆ หลายคนก็บอกว่าอาจจะถูกฆ่าตายแล้วนำศพมาอำพรางคดี แต่ตำรวจก็ลงคดีว่าฆ่าตัวตาย เพราะว่ามันไม่มีร่องรอยการต่อสู้ใดๆ เรื่องของพี่เหียน ก็เลยกลับมาโด่งดังอีกรอบ ซึ่งหลายคนก็จะกลัวผีอีเหียน เจ้าก็บ่เห็นผู้ใดผ่านไปผ่านมาอีหลีติพ่อใหญ่กล้วย นาเจ้าก็อยู่ใกล้นำมันแหม ฮ้องใส่กันก็ได้ยิน พ่อใหญ่แสงกำลังหมกมันกล่ำเตรียมที่จะแจกเด็กๆ เป็นกิจกรรมรอบกองไฟของภาคอีสานในในฤดูกาลหน้าหนาวแบบนี้ ที่ผู้ใหญ่และเด็กๆ แล้วก็คนทุกเพศทุกวัยจะร่วมให้ความร่วมมือกัน ในกิจกรรมรอบกองไฟก็จะมานั่งผิงไฟแล้วก็พูดคุยกัน สิ้นเสียงพ่อใหญ่แสงถามพ่อใหญ่กล้วย ลมเย็นๆปะทะผิวหน้าเด็กปอ พร้อมด้วยความหนาวเย็น สายตาอีปอชำเลืองไปที่ใบมะพร้าวคู่อริ ที่มันจะคล้ายผู้หญิง ยืนกวักมือเรียกอยู่ไวๆลิโตนอีเหียนมันเนาะ จักมันคิดอีหยังของมัน แม่ใหญ่นวลเอ่ยขึ้นมา มองเปลวไฟระยิบระยับ มันสิเป็นไปได้จั่งใดอีพ่อ เสือกมันก็ยังหย่อนอยู่เลยเดะ พี่แสงเทียนขี้สงสัยจะไม่ยอมลดละเลยในประเด็นนี้ ถ้าคุยเรื่องการตายของพี่เหียนทีไรพี่แสงเทียนจะต้องไม่ยอม เพราะว่าเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่สมัยเด็กน้อย เฮ็ดบุญบ้านดีบ่พ่อใหญ่แสง เจ้าว่า จักผีอีหวี จักผีอีเหียน พ่อใหญ่กล้วยเอ่ยขึ้นมา ทุกคนนั่งเงียบ ก็อาจจะเห็นด้วยกับสิ่งที่พ่อใหญ่กล้วยพูดถึง มันก็อาจสิมีอิหยังบางอย่างเดะที่เพิ่นอยากสิบอกเฮาก็ได้เด้พ่อใหญ่ เสียงเด็กปอพูดอย่างเบาหวิว ไม่คิดว่าทุกคนจะได้ยินด้วยซ้ำ แต่ทุกคนหันมาพร้อมกันอย่างตกใจ เช้านั้น แม่พาใบปอไปเยี่ยมพี่ก้อย ที่วิ่งหนีผีในป่าเห็ด สภาพของพี่ก้อยที่นอนอยู่บนแคร่ไม้ไผ่นั้นหมดสภาพ ผมฟูสีขาวเกือบทั้งหัว เอาไฟออกให้แน่อีแม่ฮ้อนแฮง พี่ก้อยยกมือ ผอมแห้งนั้นขึ้นมาเบาๆชี้ไปที่ท่อนฟืน ใบปอชำเลืองมองไปรอบห้อง ใบทับทิมถูกมัดแล้วก็แขวนไว้สี่มุมห้องเลยทีเดียว เป็นห้องที่คนอีสานใช้ทำการอยู่ไฟ น้ำในถังนี่น้ำมนต์ติอีแม่ ใบปอหันไปกระซิบถามแม่ เพราะว่าเห็นมีน้ำตาเทียนลอยกระจายอยู่บนผิวน้ำ คิดอยู่ในใจว่าทำไมอาการของพี่ก้อยต้องมาอยู่ไฟคล้ายคนหลังคลอดเลย ในขณะที่ใบปอเองที่เจอผีพี่หวีมาแต่ว่าไม่ต้องอยู่ไฟ เพิ่นให้ออกไปมื้อใดล่ะอันเอก้อย เด็กใบปอถาม มึงมาโดนละติอีหลา เป็นจังได พี่ก้อยเอ่ยปากถามเสียงที่ลอดมานั้นอย่างเบาหวิว โอ้ยอันข่อยฝึกงานแล้วก่อนหมู่ดอกไอ้ก้อยข่อยก็เลยกลับมาอยู่บ้าน ได้อยู่บ้านหลายเดือนอยู่ เด็กใบปอปล่อยให้แม่คุยอยู่กับพี่ก้อยอยู่ในห้องอยู่ไฟนั้น แต่ตัวใบปอเดินออกมาด้านนอก เพราะว่าในห้องอยู่ไฟนั้นมันร้อนมากเกินไป ระหว่างเดินดูบริเวณบ้านพี่ก้อยอยู่นั้น เห็นใครบางคนก้มๆเงยๆส่องเข้ามาในตัวบ้าน ไอ้ไพรัต เด็กใบปอจำชื่อพี่คนนั้นได้ที่กำลังก้มๆเงยๆอยู่นั้น พอเขาหันมาเห็นเด็กใบปอก็รีบก้าวยาวๆหนีหายไป ไม่แม้แต่จะทัก ใบปอได้แต่อ้าปากค้างกำลังจะยกมือไหว้ เป็นหยังจังลับๆหล่อๆจังสีเนาะไอ้ไพรัต เอาอีปอ เอาสมประจอมเมื่อนำแน่เด้อนี่ แม่มึงมักกินหลาย ไปเก็บบะเขือคืนเมื่อนำแน่เด้อ นั่น พี่โอ๊ตสามีพี่ก้อยบอกพร้อมกับชี้มือไปที่ต้นมะเขืออยู่หน้าบ้าน ขอบคุณจ้าพี่ไอโอ๊ต ค่ำคืนวันใหม่ กองไฟพร้อมแล้ว ในหน้าหนาวแบบนี้กิจกรรมรอบกองไฟการผิงไฟนี่คือสิ่งที่คุ้นเคยกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เป็นช่วงที่ยังไม่มีไฟฟ้าค่ะ ชาวบ้านต่างใช้ตะเกียงแล้วก็จุดคบไต้ คืนนี้วันเพ็ญค่ะ แม่สีพลอยนั้นมานั่งคุยอยู่กับผู้ใหญ่ที่กองไฟแล้ว ใบปอก็เลยไม่กล้าที่จะอยู่บ้านคนเดียว มันบ่ดึกพอสิเป็นตาย้านดอกเนาะ ใบปอปลอบใจตัวเอง เป็นหยังคือมีคนเห็นเอื้อยหวี สิต้องเห็นว่าเลาย่างกลับบ้านตลอดเลยอีพ่อ พี่แสงเทียนเอ่ย ประเด็นนี้ไม่ควรนำมาเปิดในคืนรอบกองไฟในวันเพ็ญแบบนี้เลย ใบปอคิดในใจ ทุกคนเงียบไม่มีใครตอบ ใบปอนั่งถอนใจ โชคดีไปไม่มีใครต่อประเด็นนี้ แม่ใหญ่นวล เจ้าคือมีบักบกมือนี่ แม่สีพลอยถามยายนวลเบาๆ ใบปอมองตามมือที่เหี่ยวแต่ว่าแข็งแรงนั้นของยายนวลที่วางหม้อเล็กๆข้างๆกองไฟ แล้วก็เทตะกร้าที่มีบักบกที่ผ่าแล้วลงไป เสร็จแล้วแกก็คนช้าๆในหม้อ ไม่นานนักกลิ่นบักบกคั่วมันก็หอมละมุน มันหอมเฉพาะมากเลยนะทุกคน มันบอกไม่ถูกค่ะ จะบอกว่ามันหอมเหมือนมะพร้าวคั่ว มันก็ไม่เหมือนค่ะ กลิ่นมันหอมกว่า ใบปอล้มตัวนอนข้างหลังแม่ เผลอหลับไปในตอนไหนก็ไม่รู้ได้ แต่รู้สึกตัวตื่นอีกที เพราะว่าได้ยินเสียงหมาเจ้าเก่า มันเริ่มส่งเสียงอีกแล้วค่ะทุกคน เสียงนี้มันคุ้นมาก อีแม่ อีแม่ เมือบ้านเถาะปะ ใบปอสะกิดแม่ ทุกคนนั่งเงียบแล้วก็เกรงอย่างบอกไม่ถูก ไปอีแม่เมือเถาะ ข้อยย้าน ปากพูดเบาๆแต่มือเขย่าแขนแม่อย่างแรงขึ้น ยายสีพลอยลุกตามแรงเขย่าของลูกสาว ใบมะพร้าวต้นนั้นมันกวักมือเรียกไหวๆอีกแล้วค่ะทุกคน เสียงหมาหอนแก๊งเดิมใกล้เข้ามา แล้วก็ใกล้เข้ามา ใบปอกับแม่รีบปิดประตูบ้าน แม่ อีแม่ เพิ่นมาอีกแล้วเด้ออีแม่ แม่สีพลอยได้แต่เงียบ แล้วก็หันไปยกตะเกียงแล้วรีบขึ้นบันไดไปปิดหน้าต่าง ใบปอเดินตามแม่ไม่ห่าง เสียงหมามันหอนรับกันเป็นทอดๆ ใครบางคนเดินผ่านเงาใกล้ๆ เห็นไวๆค่ะ ใครคนนั้นใช้ผ้าคลุมหัว เดินเบาๆแต่ว่าลักษณะการเคลื่อนไหวคล้ายลอยไป มีเด็กน้อยเดินจับมือเดินคู่กันไปค่ะทุกคน ฮะ เอ้ยหวี เป็นเอ้ยหวีบ่อีแม่ ใบปอเผลอเอ่ยชื่อนั้นขึ้นมา แม่ใหญ่สีพลอยรีบยกมือปิดปากลูกสาวทันที ก่อนที่เธอจะสติแตก สายตาแม่เฒ่ามองตามเงามืดนั้นไป เงามืดนั้นไปหยุดอยู่หน้าบ้านพ่อใหญ่ชา ก็หยุดอยู่อย่างนั้นตั้งหลายนาที ยืนนิ่งนานอยู่หน้ารั้วนั้นหลายนาที ก่อนที่จะเลือนหายไป เรื่องนี้ถูกนำมาพูดที่ศาลาวัดช่วงก่อนเพลในเช้าวันถัดไป เพราะไม่ใช่แค่แม่สีพลอยที่เห็นพี่หวีในค่ำคืนนั้น เป็นหยังอีหวีมันคือจังย่างเข้าบ้านในคืนวันเพ็ญตลอดเลยล่ะหลวงพ่อ ผู้ช่วยไกลถามขึ้นมา พ่อใหญ่ซ่าเลาบ่ค่อยออกบ้านมาหลายปีแล้วเด้ ตั้งแต่พัดลูกสาวเลาตายพู้นเด้ ขนาดหมาบ้านเลามันยังบ่เห่าเลยเด้หลวงพ่อ มันกระดิกหางใส่เสยเลยแหม แม่นบ่แม่ใหญ่สีพลอยเมื่อคืนนี่ แม่สีพลอยพยักหน้า เด็กใบปอกระเถิบเข้ามาชิดผู้เป็นแม่ พ่อใหญ่ซ่าเลาฝังอีหวีไว้หัวนาเลาอีหลีติหลวงพ่อ หลวงพ่อขาน หลังฉันข้าวเสร็จ หยิบเชี่ยนหมากขึ้นมา ผู้ช่วยไกลเป็นคนถวาย อืม หลวงพ่อตอบ พลางเคี้ยวเชี่ยนหมากช้าๆ ข่อยสิเข้าไปเบิ่งในบ้านเลาเด้ หลวงพ่อ ผู้ใดสิไปนำข่อยแหน่ พ่ออีกา หมายถึงผู้ใหญ่บ้านนั่นเอง เจ้าสิไปนำข่อยบ่ หลายคนส่งเสียงฮือ หลายเสียงก็ไม่เห็นด้วย จริงๆ เรื่องของพี่หวีที่ตายไปนั้นมันก็หลายปีแล้ว แต่มันก็ไม่จบลงสักที ชาวบ้านเองก็เกิดความสงสัยแล้วก็เกิดความกลัวกันทุกวันเพ็ญ พ่อใหญ่ซ่า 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 เสียงผู้ใหญ่และผู้ช่วยรวมทั้งชาวบ้านผู้ชายอีกหลายคน ตะโกนข้ามรั้วเรียกพ่อใหญ่ชาเข้าไป แกเดินเปิดประตูบ้านออกมา เจ้าหมาหลายตัวต่างวิ่งกรูกันมาเห่าที่หน้าประตูรั้วบ้าน ชาวบ้านต่างสงสัยว่าทำไมพ่อใหญ่บัญชาแกเก็บตัวมากเกินไป ตั้งแต่พี่หวีตาย ผู้ช่วยเปิดรั้วบ้านและทุกคนก็เดินตามกันเข้าไป ไม่ได้สนใจหมาที่ตามมาเห่านั่น พ่อใหญ่บัญชาออกมารับหน้า ระหว่างที่ทุกคนยืนคุยกันอยู่หน้าเรือนพ่อใหญ่บัญชานั้น เหมือนมีใครจ้องมองจากด้านบนเรือนค่ะทุกคน ใครอยู่บนนั้นเหรอ ข่อยสำบายดี พวกเจ้ามีอิหยังบ่ ข่อยสิเข้าไปในบ้านเด้อพ่อใหญ่ซ่า แกเลื่อนตัวมาปิดประตูบ้านทันทีค่ะทุกคน ข่อยกำลังสิออกไป งัวน้อยข่อยมันหัวแต่เกิด กำลังหัดย่าง แกพูดพลางใส่กุญแจบ้าน ไม่สนใจกลุ่มคน สรุปว่าวันนั้นไม่มีใครเข้าไปในบ้านพ่อใหญ่บัญชาได้ค่ะทุกคน หลายวันแล้วที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ผู้ใหญ่แล้วก็ลูกบ้านก็ไปปรึกษาหลวงพ่อขานที่วัด วันมื้อนี้พวกเฮาสิเข้าไปในบ้านพ่อใหญ่ซ่าให้ได้เด้หลวงพ่อ ปัญหานี่มันสิต้องได้รับการแก้ไขเด้หลวงพ่อ กะซั้นผีอีหวีมันก็บ่ได้ไปผุดไปเกิดจักเทื่อเด้หลวงพ่อ ต้องรู้ให้ได้เด้ว่าพ่อใหญ่บัญชาเลาฝังลูกสาวเลาไว้หัวนาอีหลีบ่ ฮะ ศพตายทั้งกลมอาจไม่ได้ถูกฝังอย่างนั้นเหรอ ไม่มีใครกล้าเปิดฝาโลงที่อยู่หัวนา ทุกคนอยากไปเห็นว่าบ้านพ่อใหญ่บัญชานั้นมีอะไรจริงๆอยู่หรือเปล่า ทุกคนนิมนต์หลวงพ่อขาน พระผู้ใหญ่ที่ชาวบ้านต่างก็นับถือไปบ้านพ่อใหญ่บัญชา แกไม่อยู่บ้านในบ่ายนั้น พวกเราเลือกที่จะไปวันบ่ายค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะไปกลางคืนได้หรือไม่ ลมแรงพัดโกรก ใบบักงิ้วใบบักม่วงปลิวกระจายไปตามแรงลม ทุกคนก็ต่างเกาะกลุ่มเคลื่อนตัวเข้าไปในบ้าน หลวงพ่อขานสวดมนต์ดังเป็นระยะ ดังไปเรื่อยๆบ่หยุดหย่อน บรรยากาศแม่นสิเงียบเหงาแต่มันก็วังเวงบ่มีไผกล้าย่างออกจากกลุ่มเลยว่าซั่นเถาะ พอเปิดประตูเข้าไปในด้านล่าง บรรยากาศมันเงียบเหงาแล้วค่ะทุกคน หน้าต่างทุกบานปิดสนิท ได้ยินแต่เสียงหลวงพ่อขานสวดเมตตา ดังกระจายออกไป อีหวี อีหวี หลวงพ่อขานเรียก มึงอยู่นี่อีหลีติอีหลา พ่อสิมาปล่อยเจ้ากับลูกให้ไปเกิดไปขานเด้ มันสิได้เวลาแล้วเด้ เสียงหลวงพ่อจบลง ใครบางคนเดินอยู่บนบ้าน ทุกคนได้ยินเสียงต่างก็มองหน้ากัน เพราะผู้ใหญ่บัญชาไม่อยู่บ้าน ชาวบ้านถือวิสาสะบุกเข้ามา เพราะไม่อย่างนั้นพ่อใหญ่บัญชาจะต้องไม่ยอมแน่นอน หลวงพ่อขานก้าวขึ้นบันไดไป ลูกศิษย์ถือขันน้ำมนต์เดินตาม ทุกคนก็เดินตามค่ะ ไม่มีใครกล้าแตกกลุ่ม ภาพที่เห็นด้านบนก็คือ ห้องนั้นเป็นลานกว้าง มีห้องนอนสามสี่ห้องที่ถูกปิดสนิทเอาไว้ ของเด็กเล่นเกลื่อนกลาด ทุกคนขนลุกเกลียว หลวงพ่อขานเดินช้าๆเข้าไปในห้องนั้น ทุกคนตาไม่กระพริบ แล้วมันก็เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นจริงๆอะทุกคน ประตูถูกเปิดออก ทุกคนเห็นศพที่เป็นโครงกระดูกแล้วนั้น นอนอยู่บนเตียงค่ะ นอนกอดห่อผ้าสีขาวที่เก่ามาก และดอกบัวที่ปักในแจกัน พร้อมกระถางธูปนั้น ยังใหม่และสดอยู่เลยค่ะทุกคน กลิ่นหอมของดอกมะลิ แล้วก็กระจายไปทั่วห้อง อีหวีมันอยู่นี่อีหลีติสู อีหวีมึงอยู่นี่อีหลีติลา พวกเจ้าเข้ามาเฮ็ดอีหยัง พวกเจ้าสิเฮ็ดอีหยังลูกข้อย เสียงดังออกมาทางด้านหลังตรงบันได พ่อใหญ่บัญชานั่นเอง แกวิ่งตรงเข้ามาขวางหน้าหลวงพ่อขาน บักซ่า มึงฟังพ่อเด้อลูก ให้อีหวีกับลูกมันไปเกิดใหม่ซะเด้อ มึงอย่าดึงมันไว้ บ่ บ่ ลูกข่อยมันอยู่นี่ หลานข่อยมันก็อยากอยู่นี่ แกวิ่งไปปกป้องโครงกระดูกอยู่บนที่นอนนั้น บักซ่า มึงฟังพ่อ หลวงพ่อขานอายุแปดสิบกว่าแล้ว เอื้อมมือไปจับพ่อใหญ่ซา มึงฟังเสียงลูกมึงไปบักซ่า ลูกมึงอยากอยู่หรือเขาอยากไป แกหยุดร้องไห้แล้วหันไปมองหลวงพ่อขาน ลูกมึงอ่ะเขาอยากไปเกิดแล้ว ให้เขาไป แกหันไปมองรูปถ่ายที่วางตั้งอยู่หัวเตียงนั้น ลมพัดวูบกลิ่นมะลิกระจายตัวไป ลมพัดได้แม้หน้าต่างทุกบานจะถูกปิดค่ะทุกคน เรื่องราวก็จบได้ดี ส่งพี่หวีไปเกิดแล้ว แต่เรื่องราวคดีผีอีเหียน เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะคะ